ครูบาอาจารย์ท่านเตือน ปีนี้ไม่ธรรมดา น้ำจะสร้างความวิบัติ ภูมิอากาศจะวิปริตแปรปรวน เข้าขั้นสาหัสทั่วโลก สาเหตุเพราะมนุษย์สะสมพลังงานลบไว้มาก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ต่อไปนี้ทุกอย่างคงเกิดขึ้นเป็นกลุ่มเป็นหมู่ จะทำดีก็ต้องทำเป็นกลุ่ม จะทำชั่วก็เริ่มเห็นการทำเป็นกลุ่มเป็นขบวนการ ทุกอย่างยังต้องอิงกับจำนวนคน สังเกตได้ง่ายๆ เช่น การนิยมพลังจากโซเชียล เป็นต้นว่ายอดไลค์ยอดแชร์ ยอด follow สิ่งนี้เริ่มมีอิทธิพลและส่งผลได้จริง ดังนั้นถ้าจะทำดีก็ต้องสามัคคีกันทำ เพื่อให้เกิดเป็นกลุ่มพลังงานด้านบวก ไว้ต้านกับพลังงานด้านลบที่มีอย่างหนาแน่นเช่นกัน การตายก็จะเห็นเป็นกลุ่ม เป็นหมู่เสียมาก ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พระ ครู จะวุ่นวาย เป็นปีที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างของเก่ากับของใหม่ เพื่อหาตรงกลางให้ได้ เช่น เรื่องของความคิด ความเชื่อ ค่านิยม ขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ กับแนวคิดสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่อาจเห็นต่างมากขึ้น จนกู่ไม่กลับ สิ่งที่โบราณทำมาดีแล้ว ก็จะถูกคนรุ่นใหม่เหยียดหยาม มองข้าม ไม่เห็นความสำคัญอีกต่อไป จากจุดเล็กๆ ก็กลายเป็นรอยร้าวใหญ่ จากที่ไม่เคยมีปัญหา ก็จะกลายเป็นปัญหาได้ ครอบครัวจะแตกแยก ขาดความอบอุ่น ทำให้เด็กมีปัญหามากขึ้น การศึกษามีช่องโหว่อย่างรุนแรง เด็กจะถอยหลัง และไม่ใส่ใจ หรือรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน ใช้ชีวิตประมาท ฉาบฉวยมักง่าย และไม่คำนึงถึงอนาคตนัก ส่วนที่ดียังมีอยู่มาก แต่จะแยกน้ำแยกเนื้อกันชัดเจน สิ่งที่อาตมาเป็นห่วงที่สุด คือเรื่องการทำอนันตริยกรรมจะพบบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่นั้น การปรามาสพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จะหนักหนา รวมถึงการดูหมิ่นครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่บุรพกษัตริย์ พระและครูจะถูกด้อยค่าลง ส่วนใหญ่มาจากการไม่ยอมรับกันทางความคิด เนื่องจากระบบการศึกษาและการขาดสติไตร่ตรองข้อเท็จจริง ด้วยการเสพแต่สื่อโซเชียลอย่างเดียว โดยไม่พิจารณาให้ดี สิ่งเหล่านี้จะทำให้แผ่นดินแย่ลง และจะดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ประเทศได้ โดยเฉพาะเรื่องภัยพิบัติ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วทุกมุมโลก อยากจะบอกว่าตอนนี้เปลือกโลกร้าวหมดแล้ว และพร้อมจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้เสมอ จะเป็นเปลือกส่วนที่อยู่บนบกหรือใต้น้ำก็ตาม เมื่อมันร้าว มันก็สามารถสร้างภัยได้ทั้งนั้น เช่น การระเบิดของภูเขาไฟจะเกิดขึ้นทั้งบนบกและในน้ำ ดินยุบดินสไลด์ คล้ายธรณีสูบ ภูมิอากาศจะวิปริตเข้าขั้นสาหัสทั่วโลก ซึ่งมนุษย์ทุกคนต่างต้องเผชิญ คนจะร้อนตายและหนาวตาย อะไรที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็น ปีนี้ท่านเตือนว่า ภัยจะเกิดจากธาตุในโลกแปรปรวนอย่างรุนแรง เริ่มเห็นจริงอย่างที่ท่านบอก ท่านถึงสั่งให้มีการบวงสรวงแม่ห้าธาตุตั้งแต่ต้นปีไปเลย ซึ่งปกติมักจะเป็นช่วงปลายปี แต่แสดงว่าปีนี้ไม่ธรรมดา โดยให้บวงสรวงในวันไหว้ครู ส่วนแม่ธาตุที่มีอิทธิพลสูงสุดคือน้ำ น้ำจะสร้างความวิบัติอย่างที่สุดให้แก่ทุกพื้นที่ ที่ใดอยากได้จะไม่มี ที่ใดไม่ต้องการ น้ำจะไปเยือนจนเหลือล้น ส่วนไฟก็คงทำหน้าที่อย่างดีต่อไป ไม่ไม่หยุด ลมจะเกิดขึ้นหนักกว่าเดิมในหลายพื้นที่พร้อมๆกัน และเข้าผนึกกำลังกับน้ำเพื่อละลายดิน สร้างความเสียหายอย่างหนักสลับกันไปทั่วทุกมุมโลก ในวันหนึ่งวันหนึ่ง เราอาจจะเจอหลายฤดูจนงง เมื่อธาตุปรวนแปรขนาดนี้ ระบบนิเวศจะรวนทั้งระบบ ทำให้เขายากหมากแพง และแมลงจะเข้ามามีส่วนซ้ำเติมในทุกเรื่อง ทั้งเรื่องการเกษตร และการเป็นพาหะนำโรคต่างๆ เราก็ต้องรับผลจากแผลใหญ่ที่เรื้อรังมาจากปีก่อนๆ ทุกอย่างที่เป็นปัญหาของปีที่แล้ว จะมาถึงที่สุดในปีนี้ก่อน ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ พูดได้ว่าหางย่อมฟาดแรง จะมีการบีบคั้นถึงที่สุดทุกเรื่อง คนจะตายกันมาก และตายง่ายแบบไม่ทันตั้งตัว จะขาดสติ ซึมเศร้า ฆ่าตัวตายบ้าง ฆ่าคนอื่นตายบ้าง คนจะใช้อาวุธกันหนักขึ้น ทั้งมีด ทั้งปืน ทั้งระเบิด มีให้เห็นไม่เว้นวัน แม้แต่การที่มนุษย์ห้ามหันประหารกันเอง เครื่องบินจะตก เรือจะล่ม สิ่งเสพติดก็จะมาก ขโมยจะชุกชุม เรื่องนี้เคยพูดไว้นานแล้ว สงครามที่เกิดจากผลประโยชน์เป็นหลัก ทั้งระดับโลกหรือแม้แต่ระดับประเทศ เศรษฐกิจจะย่ำแย่ เราจะได้เห็นคนล้มละลาย หรือองค์กรที่ต้องล้มกระดาน แบบไม่มีการบอกล่วงหน้า สิ่งที่พระท่านเตือนคือคนจะเขลาขาดคุณธรรมศีลธรรมไม่มีการยั้งคิดพิจารณาใดๆขาดสติเชื่อง่ายจึงเกิดการหลอกลวงกันง่ายทำให้คนหลงผิดเข้าใจผิดอยากเสริมว่าอะไรที่เป็นของไทยเป็นภูมิปัญญาไทยเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมไทยของที่ขึ้นจากแผ่นดินไทยจะเป็นประโยชน์อย่างกว้างขวางสร้างรายได้อย่างงดงามถ้าคนไทยไม่ปิดกั้นไม่หลอกลวงกันเอง สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดในโลกส่วนตัวอาตมามองว่าเกิดเพราะการสะสมพลังงานความร้อนในด้านรักโลภโกรธหลงของมนุษย์ที่มีมากจนถึงขั้นวิกฤตโลกบอบช้ำจากการรับพลังงานความร้อนที่ไม่ดีเหล่านี้ของมนุษย์จนถึงจุดที่เขารับไม่ไหวเราจึงต้องรับผลจากการกระทำของพวกเราเองทางเดียวที่พวกเราในฐานะพุทธศาสนิกชนหรือผู้ปฏิบัติธรรมควรทำต่อไปก็คือละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส อย่าปรามาสพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แผ่นดินจะเป็นมงคลยิ่ง อาตมามักเปรียบพวกเราในฐานะนักปฏิบัติว่าเป็นโรงงานผลิตโอโซนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นชื่อว่ามีส่วนทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นในเมื่อโลกกำลังได้รับความร้อนอย่างหนักเราก็สร้างความดี โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมที่เป็นดั่งความร่มเย็นแล้วแผ่ออกไปให้มากการทำเป็นหมู่คณะความร่มเย็นก็ยิ่งมีพลังมากสามารถซ่อมแซมโลกที่กำลังเร่าร้อนนี้ให้เย็นลงได้ไม่มากก็น้อย อาตมาเชื่อว่าถ้าเราดำรงตนอยู่ในทานศีลภาวนาโดยไม่ประมาทแล้วลงมือปฏิบัติเลยผลก็เกิดเลยไม่ต้องมัวนั่งคิดว่าคาดว่าเหมือนคนรู้มากแล้วไปลงมือทำก็เปล่าประโยชน์ดังนั้นถ้าเราทำดีก็ไม่ต้องอายใครสามัคคีคือพลังเดี๋ยวก็ผ่านไป ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยความปรารถนาดี สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ